สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่านค่ะ Hello my friend วันนี้พี่ศรีบานจะเข้าครัวกันอีกแล้วค่ะ จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาชมวิธีการทำแกงฮังเลค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูปราบเซียนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ถ้าคนไม่ใจเย็นพอ พ่อครัวแม่ครัวแม่บ้านพ่อบ้านไม่ใจเย็นพอ จะทานกันไม่อร่อยนะคะ แต่พี่ศรีบานเป็นคนใจเย็นค่ะ เวลาไม่สำคัญค่ะ พี่ศรีบานเอาความอร่อยของคนในครอบครัวอร่อยของคนรับประทานเป็นหลักนะคะ นี่ค่ะเรามาหั่นหมูกัน หั่นกระดูกหมูอ่อน พี่ศรีบานใช้หมู3ชั้น3กิโลนะคะ แล้วก็กระดูกหมูอ่อน1กิโลค่ะ มาผสมกัน เพื่อความอร่อยนะคะ กระดูกหมูอ่อนก็ให้แคลเซียม หมู3ชั้นก็ให้โปรตีนให้ไขมัน นี่ค่ะ หั่นมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ทำการล้างกันนะคะ ล้างด้วยเกลือค่ะ พี่ศรีบานใช้เกลือสินเธาว์นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายทำให้นะคะ อาจจะเป็นการเสียเวลาในการรับชมของพี่ๆเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ายังมีอีกหลายขั้นตอนนะคะ หมูที่พี่ศรีบานใช้นะคะพี่ศรีบานจะฟิตไว้ก่อนประมาณสัก2หรือ3ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เอามาหั่นมาล้าง เพื่อจะให้หมูเขาคลายน้ำในเนื้อของเขาออกมา เพื่อจะได้ซึมกับน้ำพริกแกงของ เราที่ใช้นะคะ พี่ศรีบานใช้พริกแกงของครัวคุณน้อยนะคะ ต้องขอบคุณครัวคุณน้อยมากเลยนะคะ ที่ทำพริกแกงสูตรนี้ขึ้นมา ถูกปากทุกท่านแน่นอนค่ะ มีจำหน่ายตามห้างทั่วไปนะคะ เนี่ยดูซองดูลักษณะซองอะไรไว้เลยนะคะ เขาจะเขียนบอกว่า 500 กรัมต่อหมู 5 กิโล แต่ของพี่ศรีบานหมูมี 4 กิโลนะคะ พี่ศรีบานก็ใช้ประมาณ 400 กรัมค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เรามาทำกัน เติมน้ำแล้วก็บี้น้ำพริกนะคะ คนน้ำพริกให้ละลายไปกับน้ำเพื่อจะไม่ให้น้ำพริกเขาจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ นี่ค่ะ บี้ให้ละลายกับน้ำก่อนนะคะ ถ้าน้ำพริกเขาเป็นก้อนแล้ว การดูดซึมเข้าเนื้อหมูก็ จะไม่ทั่วถึงนะคะ นี่ค่ะ หมูลงไป เดี๋ยวเราจะทำการหมักนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เราจะหมักไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ จะเอาใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ หรือว่า ไว้อุณหภูมิห้องธรรมดาก็ได้ค่ะ พอเราหมักแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำคนกันหมักกัน นวดให้พริกแกงเข้ากับหมูของเรานะคะ การหมักนี้ก็ทำให้พริกแกงได้ซึมเข้าเนื้อทำให้หมูได้นุ่มนะคะ เวลาเราเคี่ยว จะต้องใช้เวลาไม่นานนักนะคะ แต่ว่าเมนูนี้เหมือนพี่ศรีบานพูดค่ะ เป็นเมนูปราบเซียนของพ่อครัวแม่ครัวทำกับข้าวเลยนะคะ ไม่ใจเย็นพอไม่อร่อยแน่นอนค่ะ ต้องทำตามขั้นตอนของพี่ศรีบานเลยนะคะ แกงฮังเลของคุณจะได้ออกมา อร่อยน่ารับประทาน หมูนุ่ม ไม่เหนียวด้วยนะคะ นี่ค่ะ พี่ศรีบานหมักไว้ปิดฝาไว้แล้วก็ มาดูครบ2 ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเรามาอยู่หน้าเตากันเลยนะคะ พี่ศรีบานจะใช้กระทะใหญ่นะคะ เพราะสะดวกในการคนในการเคี่ยว แล้วพอเราเคี่ยวตรงนี้แล้ว พี่ศรีบานก็จะไปเคี่ยวที่เตาถ่านนะคะ พี่ๆเพื่อนๆการที่เราเคี่ยวแกงฮังเลด้วยเตาถ่าน จะทำให้หมูของเรานุ่ม ตอนนี้พี่ศรีบานเคี่ยวกับ เตาแก๊สให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูรับชมกันก่อน แต่พี่ศรีบานจุด ก่อไฟไว้แล้วค่ะ ก่อเตาถ่านไว้แล้ว นี่ค่ะ แล้วก็คนไปนวดไป ให้ พริกแกงได้คละเคล้า ได้ ให้เนื้อให้หมูของเราได้คลายน้ำออกมาแล้วก็ดูดซึม พริกแกงของเราเข้าไป เราก็ทำการคั่วไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ พอคนได้ที่แล้ว เราจะมาทำการเติมน้ำลงไปนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เราจะเติมน้ำลงไปให้ท่วมหมูคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะแล้วเราก็จะคนค่อยๆคน ที่พี่ศรีบานเรียกเมนูปราบเซียนทำกับข้าวก็เพราะว่า ทุกคนที่ทำแกงฮังเล ได้ออกมาอร่อยต้องเป็นคนใจเย็นเท่านั้นค่ะค่อยๆคนค่อยๆนวด พอน้ำเดือดแล้ว5นาทีต้องคน10นาทีต้องคน ค่อยๆคนเพื่อ ไม่ให้พริกแกงติดก้นกระทะนะคะเพื่อไม่ให้ แกงของเราไหม้นะคะ ไม่ติดก้นกระทะไม่ให้ไหม้ระหว่างที่เราตุ๋นอยู่ เตาถ่านนะคะพี่ศรีบานก็มานั่งหน้าเตาคั่วถั่วค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ถั่วพี่ศรีบานก็คั่วเองนะคะ คั่วขัวให้ พูดผิดพูดถูก คั่วถั่วให้หอมๆนะคะแล้วก็เรามาเตรียมขิงกันนะคะ พี่ศรีบานใช้ขิง กลางแก่นะคะไม่ถึงขั้นแก่มาก ค่อนข้างแก่แต่ไม่แก่มากนะคะก็มาหั่น เฉียงเฉียงชิ้นเล็กๆหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ เพื่อไม่ให้ ขิงเขาดำนะคะ เดี๋ยวพี่ศรีบานก็ค่อยบรรจงหั่นไปแล้วก็เอาแช่น้ำ แกงฮังเลของเราก็จะได้ กลิ่นขิงนะคะขิงก็เป็นสมุนไพรนะคะ แก้ลมจุกเสียดนะคะแล้วก็ นี่ค่ะทุกอย่างที่พี่ศรีบานเตรียมไว้นะคะ มีแกะกระเทียมจีนเรียบร้อยปอกหอมแดงเรียบร้อย ขิงของเราก็หั่นแช่น้ำเกลือเรียบร้อยนะคะสวยงามมากค่ะ แล้วก็มีน้ำกระเทียม น้ำตาลทรายถั่วคั่วน้ำมะขามเปียก ทุกคนทำตามนี้เลยนะคะ ทำตามนี้เลยตอนนี้เราเคี่ยวได้ที่พี่ศรีบานเปลี่ยนหม้อแล้วนะคะมาเคี่ยวเตาแก๊สเพราะว่า วิธีทำของเราใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว พี่ศรีบานเคี่ยวประมาณ3 ชั่วโมงนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ระหว่างที่พี่ศรีบานเคี่ยวอยู่นั้นพี่ศรีบานก็แกะกระเทียมแกะหอมปอกหอมหั่นขิงแล้วก็เดินไปคนๆคอยคนตลอดเวลาก็แกะอยู่ใกล้ๆแล้วก็คอยคนนี่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายของเรามาแล้วคือการปรุงเครื่องเติมเครื่องใส่กระเทียมจีนไป เห็นไหมความเดือดแล้วก็พี่ศรีบานก็จะช้อนมันออกนะคะช้อนน้ำมันออก ใส่หอมแดงไป ขั้นตอนนี้แหละที่สำคัญที่สุดคือ ความเข้มข้น ของแกงฮังเล ใส่ถั่วคั่วไปด้วย ถั่วพี่ศรีบานก็คั่วเองทุกอย่างทำเองหมด พี่ศรีบานถึงเรียกว่าเมนูปราบเซียน ปราบเซียนทำกับข้าวจริงๆค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ถ้าไม่ใจเย็นพอ แกงฮังเลของเราจะไม่อร่อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ใส่น้ำ กระเทียมดองไปพอประมาณ เพราะเรายังไม่ได้ชิมรสชาติ นี่ค่ะ น้ำมะขามเปียกตามมาด้วยเลย ตามมาติดๆนะคะ นี่คือความเข้มข้นและความหอมนะคะ เกิดขึ้นแล้วตอนนี้นะคะ ใครที่อยากทำแกงฮังเลนะคะทำตามสูตรพี่ศรีบานได้เลยนะคะ 13 นาทีที่คุณจำให้แม่น จำแล้วทำตาม คุณจะได้แกงฮังเลที่อร่อยหอมกลุ่น หมูนุ่ม เนื้อนุ่ม ค่ะ เติมน้ำตาลลงไปความหวานยังไม่ได้เราก็เติมน้ำตาลลงไปนะคะ เครื่องปรุงส่วนมากแทบจะไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะ น้ำพริกเจ้านี้เขาทำมานี่ค่ะ น้ำมันที่พี่ศรีบาน ตักออกมาสามารถเอาไปทำแกงโฮะเหนือได้อีกนะคะ พี่ๆเพื่อนๆรอบหน้าอาจจะมีแกงโฮะมาโชว์ ความอร่อยให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับประทานกันนี่ค่ะ ได้ที่แล้ว เราพร้อมที่จะเสิร์ฟให้พี่ๆเพื่อนๆแล้ว เป็นยังไงมั่งคะพี่ๆเพื่อนๆแกงฮังเลในวันนี้ 13 นาทีกับการ บอกสูตรแกงฮังเลให้พี่ๆเพื่อนๆได้ทำตาม ความอร่อยเกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ พี่ๆเพื่อนๆใครไปทำตามแบบสีบานนะคะ ไปเคี่ยวแล้วคอยคนคนคนแล้วคุณก็จะได้แกงแบบนุ่มหอมมากเลยนะคะ นี่ค่ะ หอมที่สุด เดี๋ยวเราจะพร้อมเสิร์ฟกันแล้วนะคะ พร้อมที่จะขึ้นโต๊ะกันเลยนะคะ น่ารับประทานมากอร่อยหมูนุ่ม กระดูกนุ่มแทบจะไม่ได้เคี้ยวเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเหมือนละลายในปากเลยนะคะพอเราเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆแล้วก็คอยคน ไม่ให้เขาไหม้หม้อนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เป็นยังไงมั่งคะหอมมากเลยน่ารับประทานมาก ถ้าใครติดใจ สูตรนี้นะคะ เอาไปทำตามได้เลย อาจจะทดลองแบบนิดๆหน่อยๆก่อนก็ได้ไม่ต้องทำเยอะเหมือนพี่สีบานนะคะแต่เมนูนี้ที่พี่สีบานทำเยอะเพราะว่า ทำทีใช้เวลานาน เราต้องทำให้คุ้มค่าค่ะ ต้องรับประทานให้อิ่มหนำสำราญแล้วก็แจกเพื่อนบ้านด้วยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เป็นยังไงมั่งคะ หอมกลุ่นไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching. See you next video. ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆลองมาทำตามพี่ Sribal ดูนะคะ ท่านจะได้ความอร่อยของกับข้าวเหนือค่ะ เมนูปราบเซียนอาหารเหนือนะคะ แกงฮังเลของเรา นี่ค่ะ หมูจะนุ่มยุ่ย สำหรับวันนี้นะคะ ท่าน พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่รับชมอยู่นะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง รับประทานแกงฮังเลให้มีความสุข แล้วก็ทำตามสูตรของ Sribal ทุกขั้นตอนนะคะ รับรองคุณจะได้รับประทานแกงฮังเลแบบ มีความสุขอบอุ่น หมูนุ่ม แล้วได้ความอร่อยด้วยนะคะ แกงฮังเลของพี่ Sribal ก็จะเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆกลมกล่อมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ Sribal ได้มีเมนูดีๆนำเสนอต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านจงโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ